อืม เต้มันสกปรก ลาเต้เอ้ยสกปรกลูก เต้ เต้มันสกปรก ลาเต้ โอ้ยโอ้ยไปแล้ว เต้กินยังวะ เอารับจอย ลาเต้
เอลาเต้ ใส่ยายอยู่ใส่
น่าอยู่ในบ้านครับ
เฮ็ดหยังหั่นน่ะ
ได้รูปมาลิน ย่างเข้าไปหาแล้วเลยครับ
เขาไปทางไหนล่ะทางหลัง
ทางข้างก็ได้ครับ เต้ออกมาแล้วฉกปกแล้ว อาเต้เอ้ย เต้เอ้ย เย็นเย็นสบาย เดี๋ยวมาอาบน้ำนะเดี๋ยวป้าป๋าอาบน้ำให้นะ ดู โคลนเต็มตัวเลย เดี๋ยวงูจะมากินลาเต้ใครดูนะอาเต้ อาเต้เอ้ยกลัวงูไหมลูก นี่งูจะมากินแม่บัว งูไม่กินลาเต้หรอกกินแม่บัวดีกว่า ถ้ากินแม่บัวนี่อิ่ม ไปประมาณสามสิบห้าเดือน ถ้ากินลาเต้อิ่มประมาณสองวัน กินแม่บัวดีกว่าอิ่มเป็นปี สามร้อยหกสิบห้าวันไม่ต้องกินอะไรอีกเลย ดูขนาดของแม่บัวแล้วขนาดของลาเต้ ห่างกันประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเท่า So beautiful นอนกันมีความสุขคุณยายกับคุณหลาน <laughs>